กรมเจ้าท่ามีภารกิจหลักที่สำคัญประการหนึ่ง คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการขนส่งทางน้ำของประเทศ เช่น การขุดลอกร่องน้ำ การสร้างท่าเรือ การสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง เป็นต้น ภารกิจดังกล่าวเป็นการสนับสนุนตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของรัฐบาลในด้านการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนั้น โดยมีเป้าหมายให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ การเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว ด้านการท่องเที่ยวสำราญทางน้ำ โดยหากพิจารณาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ภาคการท่องเที่ยวได้สร้างรายได้ให้แก่ประเทศถึงเกือบร้อยละยี่สิบของ จี ดี พี โดยการท่องเที่ยวทางน้ำสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นล้านบาทต่อปี ซึ่งภารกิจของกรมเจ้าท่าในการก่อสร้างท่าเรือจึงเป็นปัจจัยหลักในการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้รูปแบบการท่องเที่ยวในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไป โดยแนวโน้มในอนาคตจะเป็นการท่องเที่ยวภายนอกหรือ outdoor มากขึ้น สอดคล้องกับการใช้ชีวิตแบบ New Normal การท่องเที่ยวทางน้ำจึงตอบโจทย์วิถีชีวิตของการท่องเที่ยว กรมเจ้าท่าจึงได้มีแผนงานโครงการพัฒนาท่าเรือเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวทางน้ำในมิติต่างๆประกอบไปด้วย หนึ่ง การยกระดับท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นสถานีเรือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ มีการเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างรถ ราง เรือ สร้างเครือข่ายคมนาคมแบบไร้รอยต่อ ส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยกรมเจ้าท่าได้ดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงและวางแผนพัฒนาท่าเรือตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่น ท่าเรือกรมเจ้าท่า ท่าเรือราชวงศ์ ท่าเรือสะพานพุทธ ท่าเรือราชินี ท่าเรือวัดโพ ท่าเรือท่าเตียน ท่าเรือท่าช้าง ท่าเรือพระปิ่นเกล้า ท่าเรือเกียรติกาย ท่าเรือบางโพ ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะสามารถเชื่อมต่อการเดินทางด้วยระบบรถไฟฟ้า และระบบขนส่งมวลชนอื่นๆได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น นอกจากนี้ กรมเจ้าท่ายังได้ริเริ่มโครงการเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้า ส่งเสริมและสนับสนุนการให้บริการเรือไฟฟ้าในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเริ่มทดลองให้บริการแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และ สอง การพัฒนาและปรับปรุงท่าเรือโดยสารเพื่อรองรับการท่องเที่ยวทางทะเล เป็นการกระจายนักท่องเที่ยวไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่มีชื่อเสียงและสวยงามในท้องทะเลไทย ยกระดับความปลอดภัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ เช่น การปรับปรุงท่าเรือหน้าทอน อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปรับปรุงท่าเรืออ่าวฉลอง จังหวัดภูเก็ต การปรับปรุงท่าเรือปากคลองจีราด จังหวัดกระบี่ การปรับปรุงท่าเรือท้องศาลา อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี การพัฒนาท่าเรืออ่าวปอ จังหวัดภูเก็ต การพัฒนาท่าเรือเกาะพะยาม จังหวัดระนอง การพัฒนาท่าเรือทารา จังหวัดกระบี่ การพัฒนาท่าเรือสุรกุล จังหวัดพังงา การพัฒนาท่าเรือเกาะลันตาใหญ่ จังหวัดกระบี่ และในอนาคตมีแผนงานพัฒนาปรับปรุงท่าเรือเกาะพีพี จังหวัดกระบี่ ให้รองรับนักท่องเที่ยวได้สะดวก ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้กรมเจ้าท่ายังได้เล็งเห็นโอกาสในการพัฒนาประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางการเดินเรือสำราญขนาดใหญ่ของภูมิภาค ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังการจ่ายสูง เพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้กับประเทศอีกปีละหลายหมื่นล้านบาท จึงได้มีแผนงานโครงการประกอบไปด้วย หนึ่ง งานศึกษาและวิเคราะห์การให้เอกชนร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาท่าเทียบเรือรองรับเรือสำราญขนาดใหญ่ Cruise Terminal ที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง งานศึกษาสำรวจออกแบบท่าเรือต้นทาง Home Port สำหรับเรือสำราญขนาดใหญ่ Cruise Terminal บริเวณอ่าวไทยตอนบน และ สาม งานศึกษาวางแผนแม่บทเพื่อพัฒนาท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ Cruise Terminal และสำรวจออกแบบท่าเรือสำราญขนาดใหญ่บริเวณชายฝั่งอันดามัน โดย สาม โครงการดังกล่าวได้เริ่มดำเนินการขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อแล้วเสร็จและเห็นผลเป็นรูปธรรม จะช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมาก ถือเป็นการสร้างความสามารถในการแข่งขัน เพิ่มสัดส่วนรายได้ด้านการท่องเที่ยว เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของประเทศ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นรายได้การท่องเที่ยวสำราญทางน้ำ เพิ่มการจดทะเบียนเรือท่องเที่ยวทางน้ำ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางผ่านด่านทางน้ำได้อีกด้วย กรมเจ้าท่าพร้อมเดินหน้าภารกิจพัฒนาท่าเรือเพื่อความมั่นคงด้านการท่องเที่ยวของประเทศ